สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีกันเอง
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับอ่า
กรรณิกาเซ
เสน่ห์ทอล์ก
เช่นเคยค่ะพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะคะทาง
อ่า ครับ ทาง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ดูได้ทั้งจานดำจานแดงดูทั้งผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม วี ที วี ก็ได้
ทีวีพี่นะจันดำพี่เปิดได้ที่เลขหนึ่งร้อยสี่สิบอะ
อ่าบางทีมันอยู่ที่การจูนนะ
ค่ะอยู่ที่การจูนนะคะก็แล้วแต่แต่ขอให้เจอ
ถูกไหมฮะ
เอ็ม วี ที วี
อ่า
เจ็ดสิบห้า กันแล้วกันแล้วก็จะเจอเรานะคะ
หรือไม่อย่างนั้นจะเข้าไปที่เพจของเราก็ได้กรรณิกาเซย์ เสน่ห์ทอล์ค
ค่ะใน
เป็น Facebook Page
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เราไปเขียนเข้าไปใน Google ก็ได้นะ
ค่ะ
ในนะอากูถามอากูก็ได้ให้เขาช่วยหาให้
ถามอาโก ภาษาไทยนี่เลยค่ะ
เออ
กรรณิกาเซย์ เสน่ห์ทอล์ค
แล้วเราจะแปะคลิปที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยให้ท่านดูด้วย
ให้ดู ย้อนหลังได้
ดูย้อนหลัง
แล้วคอมเมนต์ได้ไหม
ได้สิฮะ
คุยกับเราได้ไหม
ได้เลยครับ
ตอบไหม
ตอบบางทีก็จะตอบมาให้นะว่าเราต้องดูด้วยนะ
ถ้า ถ้าถ้าเราแวะเข้าไปดูได้นะคะเวลาของเรามันก็ยุ่งอยู่หลาย
เออ ใช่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 
หลายเขาเรียกอะไรหลายสถานีหลายแพลตฟอร์มอะเนอะ
เออคือพูดง่ายว่าเราต้องออกทุกวัน
เออแต่เราอยากเข้าไปทักแฟนจังเลยเพราะว่า แฟนๆเองก็อยากดูเราโดยเฉพาะเรียกร้องเรื่องทีวีวาทีเนี่ยอยากดูจังเพราะว่าสมัยนั้นดูแล้วมันมีความสุขมันเป็นเพื่อนคู่คิด
เออ เออ อืม
มันเป็นที่ระบายอารมณ์ของคนรู้กันนะอะไรอย่างนี้ไงคะ
อ่า อ่า
เออแล้ว ดูได้ตั้งแต่ แม่ค้าในตลาด
อ่า ครับ
ยันผู้บริหารสูงสุดเลยนะตอนนั้นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ตอนนั้นนะ
ยี่สิบสามสิบปีมาแล้วอะค่ะนะคะค่ะคนตามดูเราแล้วก็เรียกร้องเหลือเกิน
ครับ อืมก็ ครับ
และ วันนี้วันนี้บัดนี้เราสามารถเอาเทปเก่าๆเหล่านั้นมาให้ท่านดูใหม่
เอามารีรันให้ท่านดูแล้วก็เราจะมีเรื่องราวตั้งแต่ที่พูดไว้ในอดีตมาถึงวันนี้เราก็โยงเข้ามาถึงเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ
และบางเรื่องอาจจะต่อยอดไปถึงอนาคตเลยนะ
โอ้แล้วมันก็ยังเป็นปัจจุบัน
ใช่
แปลกเนอะ
มันทุกอย่างมันก็วนวนเวียนอยู่ตรงจุดนี้นะ
มันอยู่กับที่ได้ขนาดนี้ได้น่าจะได้ World Record นะ
เออแล้วเขาบอก
กินเนสน่าจะเอาไปลง
ทั่วโลกเราก็ผ่านมาเยอะ
ค่ะ
เราก็ประเทศไทยก็ผ่านมามาก
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยคลิปไวรัลที่ให้ดูเนี่ยนะ
อ๋อแต่กติกาของเราต้องให้ดู viral clip ก่อนเนอะ
อ้าวไวรัลที่เขาแชร์กันไปแล้วก็เป็นไวรัลที่น่าสนใจ
ซึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยมันได้หลักคิด
อืม
มันได้วิธีทำวิธีคิดแบบใหม่ที่เราเปรียบเทียบให้ฟังว่าเปิดหน้าต่างดูบ้านอื่นเขาบ้าง
เออ ครับ เออ
ลงก้าวออกจากประตูบ้านเราเองบ้างเพื่อไปเห็นโลกที่กว้างกว่า
เออ อ่า มันมีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยคือเบลารุส
โอ้โหไม่ค่อยได้ยินชื่อเลย
เราก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อหรือเราจะไม่ค่อยได้ไปตามเมื่อเทียบกับอเมริกาเทียบกับอังกฤษเทียบอะไรพวกนั้นเราสนใจมากกว่า
ใช่ใช่
เขาบอกเบลารุสเนี่ยคือการปกครองเนี่ยผู้นำนี่แกก็ผูกขาดอยู่กับประเทศนี่คือเลือกตั้งทีไรก็ชนะทุกที
อ้าวก็เขามีศักยภาพป่ะล่ะ
ก็เป็นไปได้แต่ว่า ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำเดิมนี่ตลอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปเจอบล็อกเกอร์คนหนึ่งซึ่งความจริงแล้วตัวเองนี่จะต้องลงเลือกตั้งสู้ด้วยเป็นบล็อกเกอร์ที่ดังมากทางสื่อโซเชียลเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วปรากฏว่าจะด้วยอะไรก็โดยสกัดดาวรุ่งตัวเองลงเลือกตั้งไม่ได้ ก็เลยต้องให้ภรรยาลงแทน
อ่า อ่า
พอภรรยาลงแทนเนี่ยนะผลการเลือกตั้งที่ออกมากลับปรากฏว่าภรรยาได้คะแนนเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อ้าวทั้งทั้งที่ตัวเองก็มีฐานของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะ
มี ถูกต้องแต่ปรากฏว่าสู้ไม่ได้ก็เลยเกิดความคิดประชาชนก็เกิดความคิดว่านี่มันต้องมีการโกงการเลือกตั้งแน่ๆเลย
เออเฮ้อมันอาจจะเป็นไปได้
สุดท้ายเนี่ยประชาชนก็ลุกฮือกันขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยลองดูเนี่ยเรียกร้อง
เรียกร้องเลย ว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นได้นะว่าทั้งทั้งที่เธอก็มีชื่อเสียงสามีเธอก็มีชื่อเสียง
ใช่ ใช่ ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ถูกไหมครับชนะกันประเภทที่ว่าเอางี้เก้าสิบกับไม่ถึงสิบนะ
อือฮึ เออไม่โอ้โห
มันขาดลอยอะไรขนาดนั้น
ทีนี้ก็มีการประท้วง
ครับแต่เราสังเกตดูในคลิปที่มันเป็นนั่นก็คือว่าเราอาจจะฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจทหารออกมาดูการชุมนุมประท้วงเนี่ยนะ
แล้วเขาประท้วงอย่างสุภาพด้วยนะ
แท้ สุภาพแทนที่จะใช้ความรุนแรงเลยต่างๆนี้กลับกลายเป็นแสดงความเห็นใจประชาชน
โอ้ยตายน่ารักจัง
ไปยืนเคียงข้างประชาชนนะ
น่ารักจัง
คือเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าอกเข้าใจ นะฮะ
เออว่าถึงเวลาแล้ว
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เพราะจริงๆยังไงรัฐบาลที่เลือกตั้งชนะอยู่แล้วอะ
อือฮึ
แล้วยิ่งถ้าไปทำร้ายประชาชนมันจะยิ่งไปกันใหญ่ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ก็ต้องการให้เห็นว่าเขาก็เข้าอกเข้าใจถูกไหมครับ
เขา เขาเลือกที่จะอยู่กับประชาชน
อ่าถูกต้อง
ไม่เป็นศัตรูกับประชาชน
ชัดและตรงจุดนี้รัฐบาลก็ต้องกลับมาใช้ความคิดแล้วล่ะ
ว่าควรจะต้องเปลี่ยนละ
ว่าตุ อ่า
ยี่สิบหกปีที่คุณครองอำนาจมาเนี่ยประชาชนเขาเริ่มซึมซับความเบื่อหน่ายขึ้นไปเป็นระดับระดับระดับแล้ว
อ่า ถูกไหมฮะ
คุณควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องเลยครับ อ่าเนี่ยการเมืองของโลกบางที่มันก็เกิดเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนสปริงอะ คือเด้งเด้งผู้นำเก่าออกไปถูกไหมครับเมื่อก่อนในตะวันออกกลางหลายประเทศก็เกิดมีการสปริงนะ
เออ ใช่ ค่ะ
นะเด้งออกไปถูกไหมครับอ่าซึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดู
เด้งออกไป ก็เราลองมองย้อนไปที่เยอรมันสิ
เออ
ใช่ไหมคะ
เออ
ผู้นำชายอ่ะ
ผู้นำชาย
สิบหกปีอยู่มายาวนาน
ใช่ ตอนนี้ก็ไปเป็นผู้นำหญิงนะ
เออพอเปลี่ยนปุ๊บเป็นผู้นำหญิงโอ้โห
เธอแกร่งมากเลยนะโลกเปลี่ยนนะ
โลกเปลี่ยนแปลงแล้วยิ่งมาจากเยอรมันตะวันออกด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ร่วมมือร่วมใจของคนเยอรมันขึ้นมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยเขาเรียกประชาธิปไตยที่แท้จริงว่าทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนเสมอกัน
อ่า
นะคะไม่มีใครที่จะไปใช้อำนาจลึกลับใต้ดินบนดินบังคับข่มขู่
เออ อ่า
ไม่มี
เออ
นี่แม้กระทั่งคนที่ลี้ภัยมาเขายังมีพื้นที่ให้อยู่ในแอเรียนี้มีเงินเดือนให้
อ่า อ่า ใช่ ใช่
มีเงินเดือนให้แต่คุณอย่าออกนอกพื้นที่นี่
อืม
เพราะถ้าออกนอกพื้นที่นี้ปั๊บกฎหมายจัดการกับคุณรุนแรงมากเขาเคารพกฎหมาย
อืมอืม อ่าใช่
เขาก็เป็นชุมชนในเขตด้วยกันมาเล่นฟุตบอลมาใช้สาธารณูปโภคต่างๆร่วมกันได้
ใช่ เออ
ไม่รังเกียจกันและกันเพราะก็ถือว่านี่ก็คือคนแล้วก็อยู่ร่วมกันในชุมชนเพราะฉะนั้นทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ร่วมกัน
เออ
ทุกอย่างไปได้สวยค่ะ
ถูกไหมเออ
อ่า
คือไอ้ประเทศเล็กประเทศน้อยประเทศใหญ่ประเทศอะไรทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีรูปแบบการปกครองไม่เหมือนกัน
ค่ะ ถูกค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่เราจะให้โลกทั้งโลกมาใช้การปกครองเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมก็ก็ไม่มีใครคิดจะไปทำตรงแบบนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไม่ได้
ทำความเหมาะสมให้เกิดขึ้นด้วยความพอดีและลงตัวซึ่งเป็นประโยชน์ร่วมกันโอ้ขอย้ำและขีดเส้นใต้นะคะ
อ่า ใช่ เออ ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มาร์กสีแดงเอาไว้เลย
เอออ่า
ว่าต้องเป็นประโยชน์ร่วมกันอย่าเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง
ใช่ ถูกต้องใช่เลยครับ
เนี่ย ตอนนี้มันคือความเบื่อหน่ายนะ
อืม
ประชาชนเขาเบื่อหน่ายแล้วเมื่อเขาเริ่มเบื่อหน่ายเขาต้องมีการแสดงออก
อ่า
อ่าเพราะแสดงออกก็จะออกมาหนึ่งอารมณ์หรือคำพูด
อืม อืม
คือการกระทำ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะไปปิดกั้นตอนปลายทางที่ออกไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นทาง
อ่าใช่
ก่อนที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นค่ะ
ถูกต้อง แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการผลัดเปลี่ยน
อ่า
ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ถูกไหมฮะ
มันต้องเป็นธรรมชาติแล้วนะเป็นไปตามครรลองของสัจธรรมนะพี่ว่า
ถูกไหมฮะ แล้วพี่แอลลองคิดดูนะครับว่าคนรุ่นเก่าแล้วยังยังยึดครองตัวเองตลอดแล้ววันนี้มาสังคมผู้สูงอายุอะ
ใช
ยึดต่อ่ไปเรื่อยๆยึดต่อไปเรื่อยๆยึดต่อไปเรื่อยๆคนใหม่ๆมันจะขึ้นมาได้ไงอะ
เออเราบอกว่าเด็กสร้างชาติ
โอ้ก็ทีนี้ผู้ใหญ่แกไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยนะถูกไหมฮะ
เป็นอนาคตของประเทศชาติ อนาคตไม่ได้เกิดเลยอ่ะ
อ่ะใช่ไหมก็เหมือนตัวอย่างเช่นสมมติเราเราทำงานที่องค์กรอะไรสักที่หนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วต่อไปนี่ไม่มีการเกษียณสมมติอายุหกสิบเนี่ยเขาอยู่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
อ่า
เจ็ดสิบก็ยังไม่เป็นไร
เอาแล้วสี่สิบที่เติบโตขึ้นมาในสายงานล่ะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วมันจะมาได้ยังไงแล้วจะไปใช้สติปัญญาสมองเขาได้ยังไงถูกไหมฮะ
โอ้นี่มันเป็นสัจธรรมนะถึงกาลเวลาก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยน
อ่าหรือตัวอย่างอีกชนิดก็ได้ต้นไม้
แน่นอน
ที่มันเติบโตขึ้นมามันมีใบไม้
มันต้องผลัด
ถูกต้องแล้วถ้าใบไม้เก่าก็บอกใบไม้เก่าบอกก็ไม่ได้อยู่มานานแล้วยังชอบแสงแดดแสงลมแสงอะไรทั้งหลายอยู่นะขออยู่ไปเรื่อยๆใบไม้ใหม่มันจะผลิโผล่มาได้ไง
ถึงฤดูเขา เออ ไม่ได้ลูกก็ไม่ออกดอกก็ไม่มี
ถูกไหม
เออ
เพราะฉะนั้นนี่คือสัจธรรมแห่งชีวิตถูกไหมฮะเราก็ต้องเมื่อถึงวาระถึงเวลาก็ต้องปลดเราก็ต้องให้คนอื่นขึ้นมาถูกไหมฮะ
ฝืนธรรมชาติเออ ค่ะ
บางทีใบใหม่ก็อาจจะมาสร้าง
เขาเรียกผลัดเปลี่ยนได้ไหม
อ่าได
ปลด้นั่นหมายความว่า ถูกกระทำให้เป็นแต่ถ้าผลัดเปลี่ยนเนี่ยตัวเองคิด
อ่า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 ได้ได้ได้ อ่า
แล้วก็วางตัวเองในที่ใหม่ที่เหมาะสมกว่า
ถูกไหมฮะ
เพื่อจะเลื่อนคนที่มีศักยภาพขึ้นมาเพื่อให้เกิดการพัฒนา
ถูกต้อง
developed เออ
แล้ว เขาบอกว่าสัจธรรมประการหนึ่งใบไม้ไม่ว่าคุณจะสูงไม่ว่าคุณจะต่ำ สุดท้ายคุณต้องร่วงหล่นลงพื้นถูกไหมครับ
โอ้คมจังเลย
จริงไหม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่สูงหรือคุณจะอยู่ที่ต่ำสุดท้ายมันก็ต้องร่วงลงพื้นถูกไหมฮะ
จริง ตายไอน์สไตน์ต้องเอาความคิดนี้ไปจากอาจารย์แน่ๆเลย
เอาไม่ใช่ไม่ไม่เคยรู้จักกันฮะไม่
ถึงทฤษฎีคำนวณเรื่องผลแอปเปิลที่หล่นลง
<laughs> ไม่นั่นหนึ่งละนั่นนิวตันนั่นนิวตัน
<laughs> อนิวตัน
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เลยเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปของทีวีวาที
ค่ะ
ที่พูดเอาไว้เมื่อประมาณยี่สิบแปดปีที่แล้ว
โอ้โอ
ยี่สิบแปดปีที่แล้วในปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสามใช่ไหมก็ปีสองพันห้าร้อยสามสามสิบห้า
ค่ะ โอ้โอ
ในช่วงที่กำลังฮอตเรื่องพฤษภาธมิฬไงจำได้ไหม
อ่าตอนนั้นต้องเท้าความนิดนึงว่าเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง
เออ อ่า ใช่
ก็โดยทหารอีกนั่นแหละ
อ่า
ทหารอีกนั่นแหละแล้วก็เกือบจะเกิดการนองเลือด
เออ
นะคะระหว่างภาค ประชาชนเป็นผู้นำ
ครับ กับทหาร
กับทหารเป็นผู้นำการปฏิวัติ
อืม เกือบจะชนกันแล้วนะ
เกือบชนกันเกือบได้นองเลือดกันที่ราชดำเนิน
อ่า ครับ
นะจึงมีศัพท์ขึ้นมาว่าพาคนไปตายที่ราชดำเนินนะคะอันนั้นมันคือยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว
อ่า ครับ ยี่สิบแปดปีแล้ว
ค่ะบัดนี้ทั้งสองผู้นำนั้นก็ล่วงโรยไปตามกาลสมัยตอนนี้แค่เดินประคองตัวเองก็ยังจะไม่ค่อยไหวแล้ว
อ่า แล้วตอนนั้นมันจะใกล้เลือกตั้งพี่แอร์ก็เลยจัดหัวข้อนี้ขึ้นมาผู้แทนที่ดีต้อง
ค่ะ อ่ะฮะ จุดจุดจุด
ก็เติมมาได้เลยแล้วเรามาฟังวิทยากรในรายการว่าเขาพูดอะไรบ้าง
เติมเอาเอง ค่ะวิทยากรจะชี้แนะให้วิธีคิดว่าผู้นำที่ดีต้องมีเออผู้ผู้แทนที่ดีต้องมีจุดจุดจุด
ผู้แทนที่ดีเออ อ่ะลองดูกันครับ
อ่า